วันนี้ลูกสาวของเรานะคะ น้องมินนี่หรือว่าในนามน้องกุนเชียงนะคะเพื่อนๆให้ฉายาว่าน้องกุนเชียงนะคะวันนี้น้องมินนี่มาในธีมเจ้าสาวนะคะชุดสวยๆสีชมพูมงกุฎวิ่งวับวิ่งวับนะคะเป็นสาวน้อยร้อยชุดนะคะอุ้ยที่รักของเพื่อนๆค่ะที่รักของเพื่อนๆน้องกุนเชียง โอ้น่ารักกันทุกคนเลยนะคะพี่ๆดูค่ะ อึ๊บอึ๊บอึ๊บหนูไม่ยอมหนูไม่ยอมหนูไม่ยอม น้องมินนี่จับได้ของพี่พีทนะคะอนุบาล3น้องมินนี่อนุบาล1นะคะ มอบของขวัญค่ะเก็บของขวัญจากพี่คนรอเก็บของขวัญจากพี่คนรอ สวัสดีค่ะพี่ๆยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ครอบครัวน้องมินนี่นะคะ อุ้ยวันนี้ลูกสาวของเรานะคะน้องมินนี่หรือว่าในนามน้องกุนเชียงนะคะเพื่อนๆให้ฉายาว่าน้องกุนเชียงนะคะวันนี้น้องมินนี่มาในธีมเจ้าสาวนะคะชุดสวยๆสีชมพูมงกุฎวิ่งวับวิ่งวับนะคะเป็น สาวน้อยร้อยชุดนะคะแล้วก็ปักด้วย ผีเสื้อนะคะเป็นชุด ลูกไม้ทั้งตัวเลยนะคะเป็นเกล็ดมุกๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆทั้งชุดเลยนะคะ ขอขอบพระคุณแม่ปุ้มมากๆเลยนะคะสนับสนุนชุดสวยๆให้ตาแป๋วทุกชุดเลยนะคะขอบพระคุณท่านมากๆเลยนะคะชุดนี้สวยแบบจึ้งมากเลยนะคะพี่ๆดูค่ะ โอ้โห ผ้าดีมากเป็น ลูกไม้แต่ไม่ต้องกลัวว่าน้องมินนี่จะคันนะคะไม่มีคันแน่นอนนะคะแม่ปุ้มซับในมาให้อย่างดีเลยนะคะพี่ๆกุนเชียงน้อยวันนี้มาใน ลุคของเจ้าหญิงนะคะสวัสดีวันปีใหม่ด้วยนะคะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะพี่ๆ เพื่อนๆโอ้ย เพื่อนๆจัดงานแล้วค่ะน้องมินนี่เพิ่งมาค่ะพี่ๆ ใจเย็นๆใจเย็นๆนะคะ เพื่อนๆจัดงานกันแล้วค่ะกับคุณครูนะคะวันนี้น้องมินนี่มาสายค่ะ <laughs> วันนี้น้องมินนี่มาร่วมกิจกรรมนะคะวัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะที่โรงเรียนบ้านตากลางนะคะจัดขึ้นจัดของขวัญนะคะ น้องๆนักเรียนและคณะคุณครูค่ะนี่ <laughs> วันนี้มีการแสดงของพี่ๆด้วยนะคะเราก็จะ มีกล้วยป้อนลูกอยู่เรื่อยๆนะคะต้องขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะท่านไม่ประสงค์เอ่ยนามนะคะสนับสนุนกล้วยไว้เมื่อวานนะคะ เราจัดให้เลยนะคะอ้าว สร้อยคอหลุดสร้อยคอหลุด <laughs> โอ้ชุดสวยมากเลยนะคะพี่ๆหวานแหววมาก ปักทั้งตัวเลยนี่นะคะปักทั้งตัวเลย ชุดนี้มี2ลุคนะคะเดี๋ยวเจอกันลุค2นะคะ <laughs> ลุคนี้เป็นลุคเจ้าหญิงนะคะลุคนี้เป็นลุคเจ้าหญิงนะคะพี่ๆ โอ้สวยมาก นี่ก็จะเป็น งานกีฬาโอ้ยขออภัยค่ะ งานวันปีใหม่นะคะ คุณครูแต่งตัวน่ารักกันทุกท่านเลยนะคะ
กราบเรียนคณะครูบุคลากรโรงเรียนบ้านสะกางทุกท่านและสวัสดีลูกๆนักเรียนที่น่ารักทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ท่านผอ.ก็กำลังกล่าวเปิดงานนะคะ
เสียงดังชัดเหลือเกินนะคะ วันนี้นะคะ เป็นกิจกรรมดีกิจกรรมหนึ่งนะคะที่โรงเรียนของเรา
น้องๆแต่งตัวน่ารักมากๆเลยนะคะวันนี้มีกิจกรรมแดนซิ่งด้วย
จัดกิจกรรม
<laughs> น่ารักกันมากๆเลยนะคะ อุ้ยที่รักของเพื่อนๆค่ะที่รักของเพื่อนๆน้องกุนเชียง <laughs> เพื่อนๆเรียกแต่น้องกุนเชียงเลยค่ะพี่ๆนะคะ เอ้ยเนาะ <laughs> โอ้หิวกล้วยด้วยก่อนจะ dancing นี่เป็นกิจกรรม dancing นะคะกับเพื่อนๆนะคะอนุบาล1 2 3นะคะ น้องมินนี่เตรียมโชว์ step เลยโชว์ step เลย <laughs> นะคะจะยอมแพ้เพื่อนไม่ได้พ่อซ้อมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพี่ๆรอชมกิจกรรมนะคะ วัน ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะคะ โอ้ <laughs> นี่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  เป็นกิจกรรมของน้องๆนักเรียนนะคะอนุบาล1 2 3นะคะซึ่งเป็นรุ่นของน้องมินนี่นะคะโอ้ โอ้น่ารักกันทุกคนเลยนะคะพี่ๆดูค่ะ อึบอึบอึบหนูไม่ยอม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  <laughs> ปูหนีบนะคะปูหนีบปูหนีบ <laughs> นี่ จะเป็นน้องๆป.2นะคะพี่ๆน้องๆป.2
เดี๋ยวถ้าใครเต้นไม่สวยเดี๋ยวครูเขียวจะไปเต้นแทนที่เลยนะคะ
<laughs> อันนี้เพลงอะไรนะเด้อเดียงด่างนะคะพี่ๆเด้อเดียงด่างเด้อ เดี๋ยวมาดูตาแป๋ว รู้จักเด้อเดียงด่างกับเขาไหมเนี่ยหนูก็ไม่ได้ยอมพี่ๆที่ไหนล่ะเต้นด้วยแอบเขินนิดนึงนะคะแอบเขินอยู่นิดนึง เด้อเดียงด่างเด้อเดียงด่างเด้อเดียงด่างกัดงวงนิดหน่อยเขินเพื่อนๆเยอะเหลือเกินนะคะ เจ้าหญิงจะมาให้เต้นเด้อเดียงด่างยังไงล่ะพ่อ ยอมเพื่อนที่ไหนเอวดีเหมือนกัน เอวดีเหมือนกันนี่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 โอ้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 หัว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  มงกุฎไม่มีหลุดนะคะรุ่นนี้นะคะเด้อเดียงด่าง โอ้ นี่ แล้วดูเพื่อนๆนะคะ ดูโอ๊ยอันนี้รุ่นพี่นะคะ มีพี่ๆนะคะ ยกขาโชว์ด้วย นี่ก็เป็นของขวัญนะคะ ที่เพื่อนพี่น้องของน้องมินนี่นะคะ ได้ห่อกันมานะคะ น่ารักกันทุกแบบเลยนะคะ พี่ๆหาของขวัญน้องมินนี่ก่อนค่ะงานนี้ ของขวัญน้องมินนี่อยู่ไหน <laughs> ของขวัญน้องหายแล้ว <laughs> โอ้นี่ไง นี่ไงของขวัญน้อง เลขอะไร นี่ น้องมินนี่นะคะ ของขวัญของน้องมินนี่นะคะอ่ะขอบคุณค่ะ จบแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะกราบค่ะ
ที่ชั้นป.2 นะคะ
ลำดับต่อไปจะได้จับของขวัญแล้วค่ะ คุณครูบอกว่าให้น้องมินนี่จับก่อนเพื่อนๆเลยนะคะ รู้จักจับไหมเนี่ย จับหรือยังจับหรือยังโอ้ตกตกตก โอเค เดี๋ยวให้คุณครูแกะให้เลยค่ะไอ้ น้องนางจับของขวัญด้วยปีแรกนะคะ
จ้าช่วยก่อนเร็วจ้าช่วยก่อน
เบอร์
จ้าช่วย
98
98ของคุณครูหรือเปล่าคะ 98น้องมินนี่จับเลข
สวยของใคร
98นะคะ
แต่
จ้าช่วยเร็ว
98ของใครนะอุ้ยกราบรอแล้วค่ะ
น้องมินนี่
น้องมินนี่จับได้ของพี่พีทนะคะอนุบาล3น้องมินนี่อนุบาล1นะคะ มอบของขวัญค่ะเก็บของขวัญจากพี่คนหล่อเก็บของขวัญจากพี่คนหล่อค่ะไอ้ เก่ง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 เก
น้องพีทมาจับต่ออีกน้องพีท
่งโอ้ ได้ของขวัญแล้วกลับบ้านเลยพวกเราคุ้มแล้ว เรากลับบ้านเลยเราได้ของขวัญแล้วนะคะพี่ๆ <laughs> ขอบพระคุณ คุณครูนะคะที่เอ็นดูนะคะที่เมตตาน้องมินนี่นะคะ <laughs> วันนี้น้องมินนี่จับของขวัญเรียบร้อยแล้วนะคะเป็น จับได้เบอร์98ใช่ไหมคะ มารอลุ้นกันว่าใครจะจับได้ของน้องมินนี่
ของขวัญ
<laughs> น้องมินนี่จับได้ของเพื่อนแล้วนะคะ อนุบาล3
เลขนี้นะครับ98นะครับ
ครับ นี่นะคะเป็นของขวัญของเพื่อนๆนะคะที่
ครูขาได้เบอร์
เตรียมมา จับกับเพื่อนๆนะคะ
55นะคะของ
ก็เด็กๆก็จะจับไปเรื่อยๆเลยนะคะ
พี่คิมป.6
น้องมินนี่จับเสร็จก่อนเพื่อนแล้วตื่นเต้นเหลือเกินกล่องของขวัญนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเราจะไปแกะกล่องของขวัญที่บ้านเนาะ
รอเพื่อนจับสิก่อนใครจะได้ของน้องมินนี่
ใครจะได้ของน้องมินนี่นะ
ของพี่ทีมป.6
ชอบเหลือเกินเด็กผู้ชายชอบผู้บ่าวนี่ชอบ
พี่ทีม
มักแห้งค่ะผู้บ่าวนี่มักแห้ง
พี่ครีมได้เบอร์
เพื่อนๆก็ตื่นเต้นตื่นตาตื่นใจกันนะคะเป็นกิจกรรมที่ เด็กๆก็ตั้งหน้าตั้งตารอคอยนะคะพี่ๆจับของขวัญเนาะลุ้นๆกันไปนะคะ
ได้ของน้องโยงนะคะ
ก็มารอลุ้นกันนะคะว่า ใครนะจะจับได้ของน้องมินนี่นะคะเลข117นะคะเอากอดพ่อกลัวเพื่อนรังแกกอดพ่อ <laughs> ตัวเล็กกว่าเพื่อนๆเลยวันนี้ ใครว่าน้องมินนี่โป๊ไม่โป๊นะเขามีชุดมานะคะวันนี้นะคะชุดสวยมากนะคะ
113ค่ะ
อุ้ย113เฉีย
น้องวิน
ดน้องมินนี่นะคะเฉียดน้องมินนี่นะคะ
น้องวินป.3
น้องมินนี่117นะคะพี่ๆ <laughs> ก็รอลุ้น น้องมินนี่117แมน117อ้าวเป็นไรลูกอยากนอนหรอโอ้นั่งรอเลยนั่งรอเลย รอเพื่อนๆนานเหลือเกินนั่งรอเลย <laughs> นั่งรอเพื่อนๆเลย เราไปกินต้นไผ่รอไหมลูก อ๋อรอนี่อยู่กับเพื่อนๆก่อนรอนี่อยู่กับเพื่อนๆจะได้คุ้นชินด้วยนะคะ
117ค่ะ
โอ้ตองหนึ่ง ยังไม่ใช่117นะคะ ไม่ใช่ชื่อน้องมินนี่นะคะ
เอามาเลย
<laughs> ตัวท็อป <laughs> โอ้น้องโอ๊ตเพื่อนรักน้องมินนี่นี่นะ
ยืนหนึ่งเลยนะคะน้องโอ๊ตนี่
น้องโอ๊ต <laughs> เดี๋ยวค่ะน้องโอ๊ตนะคะคู่ซีน้องมินนี่นะคะ
เอาไว้ที่ค่ะมองกล้องด้วย
นี
มองกล้อง
่
คุณครูกิ๊กยิ้มด้วย
<laughs> คู่ซีน้องมินนี่อนุบาล1 เหมือนกันนะคะพี่ๆ
ถ้ายิ้มไม่เห็นฟันไม่ได้จับฉลากต่อนะเนี่ย
<laughs> น้องน่ารักนะคะน้องน่ารักนะคะน้องโอ๊ตขวัญใจ
โอเค น้องโอ๊ตจับ
เพื่อนพี่น้องทั้งโรงเรียนนะคะน้องน่ารักวันนี้คุณครูก็ให้เด็กๆนะคะ
ได้เบอร์
ใส่มาในธีมสีแดงนะคะน่ารักมากเลยค่ะ
91 ค่ะ น้อง ป.1
พี่ๆก็จะเป็นฝ่ายบริการนะคะเตรียมของขวัญให้เด็กๆนะคะ
นี่นะคะ ไหนน้องเน ท
นี่นะคะ
คุณครูจับไม่มาใช่ไหม
น่ารักมากเลยนะคะพี่ๆเป็นกิจกรรมที่
โอเค น้องเนทเบอร์ 91ให้น้อง
happy ทั้งผู้ให้และผู้รับนะคะ